และตอนนี้นะครับเราอยู่ภายในร้านนะครับร้านขนมจีนเส้นสีนะครับขนมจีนเส้นสีที่นี่มีความกิ๊บเก๋ในการบริการในการเสิร์ฟนะครับนั่นก็คือเส้นขนมจีนที่เป็นสีเหล่านี้นะครับทำมาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับขยุ่มกลมๆนะครับเอาไว้ให้พอดีคำนะครับมาเสิร์ฟบนภาชนะที่เรียกได้ว่ามาเป็นหาบเลยครับมาเป็นหาบครับในหาบก็จะมีขนมจีนนะครับรวมถึงน้ำยาน้ำพริกชนิดต่างๆนะครับอย่างเช่นน้ำพริกนะครับน้ำยาแกงป่านะครับน้ำยาแกงกะทิแกงเขียวหวานนะครับแล้วก็น้ำเงี้ยวด้วยนะครับและจานพิเศษที่เรามาเสิร์ฟนะครับนั่นก็คือน้ำยาปูนะครับเนื้อปูก้อนกลมๆมากับน้ำยาสูตรพิเศษนะครับเวลาเข้าไปรับประทานกับขนมจีนแล้วนะครับอร่อยอย่างมากครับ น้ำยาป่า
โอ้เดินมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เห็นก่อนเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ มาตรฐานต่างๆที่ร้านนี้เขาได้นะคะ โดยเฉพาะป้ายนี้เลยร้านอาหารเลือกใช้วัตถุดิบปลอดภัยค่ะ เป็นมาตรฐานคิวนั่นเอง ดังนั้นทานได้อย่างมั่นใจเลยว่า ร้านนี้ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะไปดูกันต่อ พิเศษก็คือเดี๋ยวเราจะไปบุกครัวของร้านเส้นสีกันด้วย ขอโทษนะคะ ขอเยี่ยมชมหน่อยค่ะนะนี่ทุกคนเห็นแล้วขนมจีน สีสวยมากนะ ต้องบอกว่าทริปนี้พิเศษมากๆ แต่ละร้านนะเขาจัดแล้วก็ตกแต่งจานได้สวยมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวขอดูผักด้วยนะคะ นี่มาดูน้ำยากันก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะที่เห็นหม้อเรียงรายอยู่นี้นะ เริ่มตั้งแต่นี่เลยค่ะ น้ำพริกค่ะ น้ำพริกในที่นี้ไม่ใช่น้ำพริกกะปิแต่อย่างใดนะ แต่เป็นน้ำพริกที่กินกับขนมจีนค่ะนะคะ ก็จะเห็นถั่วลิสงลอยแบบนี้เลยต่อไปก็จะเป็นน้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำเงี้ยว และหม้อสุดท้ายได้ยินว่าเป็นแกงเขียวหวานนะคะ แล้วนู่นค่ะ ไก่ทอดกำลังทอดกันอยู่เลยนะคะ ครัวสะอาดมากๆค่ะนะคะ นี่บุกมาถึงครัวเลย เอาละค่ะ ต่อไปก็จะถึงช่วงเวลาของการรับประทานแล้วจะได้ลิ้มชิมรสกันนะคะ อ๋อโอ้ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าความน่ารักของร้านนี้นะคะ นี่ตรงนี้ค่ะผ้าสำหรับเช็ดมือนะคะ ผ่านการซักด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทุกผืน คือปกติเราไปที่อื่นเนี่ยเขาจะ มีทิชชู่ไว้ให้เช็ดนะคะ แต่ว่าที่นี่ค่ะ เป็นผ้าแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นผ้าแห้งๆให้เราเช็ดมือแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดีมากๆ พอเช็ดเสร็จแล้วก็มีตะกร้าให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปค่ะ นี่คือผ้าที่ใช้แล้ว แล้วเขาก็จะไปซักแล้วก็ฆ่าเชื้อมาใส่ใหม่ เรียบร้อยมือสะอาดแล้วค่ะ ไปทานกัน
เที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่
ใครที่สนใจนะครับอยากจะไปเที่ยวกับเราแบบนี้ สามารถติดตามเราไว้ได้นะครับกับ Facebook นะครับที่ชื่อว่า Top of Thai นะครับ YouTube ก็ Top of Thai เช่นกันรายก็ใช้คำว่า Top of Thai เช่นกัน เพราะฉะนั้นท่าน search หาคำว่า Top of Thai ท่านจะไม่ผิดหวังเลยครับ